สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับปิ้นอีกครั้งนะคะ ที่ช่อง YouTube Ford by Printzz ค่ะ วันนี้นะคะปิ้นนำเสนอนะคะจะมารีวิวรถนะคะ Ranger เป็นแบบ Double Cab 2.2 ค่ะ สีขาวเกียร์อัตโนมัติคันนี้ค่ะ เรามาดูกันค่ะว่ารถคันนี้ค่ะ ตกแต่งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมบ้างก่อนที่จะส่งมอบลูกค้า แล้วจะเดี๋ยวจะบอกโปรโมชั่นในตอนท้ายนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะที่ด้านบนนะคะ รถคันนี้นะคะ ตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมก็จะมีด้านบนก็จะเป็นสกู๊ปค่ะ จะเป็นสีขาวตัดดำนะคะ เพราะว่ารถเป็นสีขาว เป็นสกู๊ปทรงฟิตรูปม้าแบบนี้เลยค่ะ สวยงามมากค่ะ ด้านหน้าก็จะเพิ่มเติมนะคะ ด้วยมิติค่ะติดอะคริลิกคำว่า Ranger เพิ่มเติมตรงบนฝากระโปรงให้กับลูกค้าค่ะ ในส่วนของกระจังหน้าค่ะ อันนี้จะมาทั้งชุดเลยนะคะ ลูกค้าจะมาทั้งเซ็ตเลย ก็คือจะเป็นชุด F150 สามารถเลือกอักษรเนี่ยค่ะ FORD Ford เนี่ยค่ะเป็นสีอะไรก็ได้ ก็คือมีให้เลือกหลายสีนั่นเองค่ะ จะเป็นสีแดงขาวดำหรือว่าแดงขอบดำดำขอบขาว แต่เนี่ยจะเป็นตัวดำอะค่ะ แต่ว่าก็คือลูกค้าเพิ่มว่าเป็นด้านบนจะเป็นสีขาวแค่นั้นเองค่ะ พร้อมด้วยไฟนะคะ เรียกว่าไฟสิวค่ะ 3 ดวงนะคะ ที่ด้านหน้า อันนี้ก็จะมีให้เลือกว่าจะเป็นไฟสีส้ม หรือว่าไฟสีขาวนะคะ ชุด F150 เราก็จะมาพร้อมกับกันชนด้านหน้าสีดำแบบนี้ แล้วก็ถ่ายให้ดูด้านล่างนิดนึงค่ะ พร้อมด้วยแท้งนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำโดยปกตินะคะ หรือว่าจะเลือกเป็นสีอื่นก็ได้ค่ะ แต่คันนี้ลูกค้าบอกว่าเป็นสีดำแล้วกันค่ะ มาต่อกันที่ตรงไฟนะคะ ด้านหน้าเราก็จะติดเป็นครอบไฟด้านหน้าให้กับลูกค้านะคะ ที่เป็นสีดำตรงนี้ค่ะ ก็คือมันจะมีนอกจากทำให้สวยงามแล้วเนี่ยค่ะ เวลาเกิดการเฉี่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะโดนอันนี้ก่อนจะไม่ถึงกับโคมไฟเนาะมันจะโดน ครอบนี้ก่อนค่ะ แล้วก็จะมีไฟตัว C นะคะในของชุด F150 เนี่ยค่ะ จะมีไฟเขาเรียกไฟ LED แบบตัว C นะคะ อันนี้ก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วในของรุ่น XLT Double Cab นะคะ มาต่อกันที่ด้านข้างรถนิดนึงเนาะ ชุด 1 F150 นะคะ ก็จะมาพร้อมกับเป็นคิ้วล้อนะคะ ของชุด F150 เช่นเดียวกันนะคะ สวยงามแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของล้อยางนะคะ เราก็ทำการเปลี่ยนใหม่ให้กับลูกค้าค่ะ เป็นล้อขนาด 18 นะคะ อันนี้พร้อมด้วยยาง Monster ของ AT2 ก็คือมันจะดูใหญ่แล้วก็แก้มยางดูอ้วนนิดนึงทำให้รถเนี่ยดูใหญ่ยิ่งขึ้นค่ะสำหรับคนที่ชอบแบบลุยสมบุกสมบันนะคะ ในส่วนของแก้มข้างค่ะ โดยปกติของรุ่น XLT เนี่ยจะเป็นสีโครเมียมนะคะ ตรงนี้เราก็ทำการครอบเป็นสีดำด้านให้กับลูกค้าค่ะ เพื่อให้เข้าให้ตัดกันกับรถสีขาว เพิ่มความสวยงามนะคะ ส่วนในของกระจกมองข้างในรุ่นนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวมาด้วยนะคะ พร้อมเลย ในส่วนของคิ้วกันศาสตร์ค่ะ ติดเพิ่ม อันนี้ก็จะเป็นคือส่วนใหญ่ทุกคันจะติดนะคะ แล้วแต่ว่าลูกค้าจะติดก็ได้แต่ส่วนน้อยค่ะ ที่จะไม่ติดด้านบนเนี่ยเราไม่ได้ติดราวหลังคาเพิ่มนะคะ เพราะลูกค้าไม่ชอบ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลแล้วกันเนาะแล้วก็ในส่วนของ เบ้ากันรอยมือจับเนี่ยเราก็ติดเพิ่มให้นะคะ เพื่อกันรอยขีดข่วนเล็บข่วนต่างๆค่ะ ทำให้รถดูเรียบร้อยขึ้นค่ะ แล้วก็ในส่วนของสติกเกอร์ค่ะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นคำว่า Ranger Wildtrak นะคะ ส่วนของสติกเกอร์เนี่ยสามารถเลือกได้ถึง 30 กว่าลายเลยค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ก่อนตกแต่งนะคะ อันนี้ก็ยาวมาถึงด้านหลังเป็นโคลนด้านหลังนะคะ แล้วก็เพิ่มเป็นพวกครอบนะคะครอบฝาถังน้ำมันให้กับลูกค้าค่ะ แบบนี้ liner อันนี้ติดเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะคะ ทุกคันออกจากโชว์รูมก็คือต้องมี liner กันรอยนะคะ ในส่วนของด้านท้ายกระบะค่ะ เราก็จะติดเป็นครอบไฟนะคะ ก็เหมือนกันเช่นเดียวกันค่ะ 1 เพิ่มความสวยงาม 2 นะคะ เพิ่มกันรอยกันกระแทกต่างๆนะคะ แล้วก็ฝาท้ายกระบะค่ะ เราจะเพิ่มเป็นครอบฝาท้ายกระบะพร้อมด้วยคิ้วดาบนะคะ คือกันรอยต่างๆ แล้วก็มีความสวยงามยิ่งขึ้น ในส่วนของกันชนด้านท้ายนะคะ ของรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบนี้มาเลยจากโรงงานพร้อมด้วยเซ็นเซอร์ 4 จุดนะคะ และไฟส่องป้ายทะเบียนด้วยค่ะ ที่มาพร้อมกับ กันชนด้านท้ายนะคะ ของรุ่น XLT คันนี้ค่ะ ในส่วนของโปรโมชั่นค่ะ ฝากไว้นิดนึงนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถกระบะแบบ 4 ประตู เกียร์อัตโนมัติค่ะ ราคาจะจำหน่ายคันนี้อยู่ที่ 92,000 บาทค่ะ 92,000 บาท ก็น่าจะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วค่ะ ของเดือนมิถุนาและเดือนกรกฎานะคะ หากท่านใดสนใจโปรโมชั่นดีๆนะคะ คันนี้นะคะตกแต่งแบบนี้ ลูกค้าออกด้วยโปรโมชั่น 59,900 บาทค่ะ 59,900 บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อปิ้นมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ด้านล่างนี้นะคะ รีบกันหน่อยนะคะรถใกล้หมดแล้วค่ะ ที่เบอร์ 0863350341 ติดตามคลิปต่อๆไปได้นะคะ ในโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้นะคะ ที่ช่อง YouTube Ford by Printzz ค่ะ กดแชร์กด Subscribe นะคะ กดเป็นกำลังใจให้ปิ้นนิดนึงนะคะ วันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตาม